ข้อ 18 ครับ รับตรงม.ขอนแก่นปี 56 ข้อนี้ง่ายมากๆ ข้อใดเป็นจำนวนสมาชิกในเซต 100 จนถึง 600 ที่หารด้วย 8 ลงตัวและหารด้วย 12 ไม่ลงตัว โอ้ยข้อนี้ง่ายครับ ก่อนจะทำข้อนี้มาทำความรู้จักกับข้อนี้กันก่อน ตั้งแต่ 1 ถึง 30 นะครับ 1 ถึง 30 หาตัวที่ หารด้วย 4 ลงตัว มีอะไรบ้างครับ หารด้วย 4 ลงตัว 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 มีทั้งหมด 7 ตัว สังเกตให้ดีเมื่อกี้ครูท่องแม่ 4 ใช่ไหม เราก็เหมือนกับว่าเอา 30 ตั้งแล้วก็หารด้วย 4 4 7 28 ข้อนี้ตอบ 7 ตัว เอาตัวนี้มาตอบได้เลย จุดทศนิยมไม่สนใจ โอเคนะ ต่อไป 1 ถึง 30 หาร ด้วย 6 ลงตัว มีทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 มีทั้งหมด 5 ตัว วิธีทำก็คือเอา 30 ตั้งหาร 6 ได้ 6 5 30 ลงตัวพอดี ไม่ว่าจะลงตัวหรือไม่ลงตัวก็ตอบ 5 ตัวครับ ต่อไป 1 ถึง 30 หารด้วย 4 และ 6 ลงตัว มีอะไรบ้างที่หารด้วย 4 และ 6 ลงตัว ก็นี่ไงครับ ตัวที่หารด้วย 4 และ 6 ลงตัวพร้อมกันก็คือ 12 กับ 24 นั่นเอง ที่หารด้วย 4 และ 6 ลงตัว สังเกตว่า 12 และ 24 ตัวที่น้อยสุดคือ 12 ใช่ไหม มันคืออะไรครับ 12 ก็คืออะไร ครน ของ 4 กับ 6 นั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอและมันคือครนนั่นเอง เอาละมันก็คือมันทำยังไงก็คือ 30 แล้วหารด้วยครนก็คือ 12 12 2 เป็น 24 แสดงว่าเท่ากับ 2 ตัว โอเคนะ และสุดท้าย 1 ถึง 30 หารด้วย 4 หรือ 6 ลงตัว ก็นับเลย 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้อนี้ตอบ 10 ตัว สังเกตให้ดี 10 นี้เกิดจากอะไร 10 นี้เกิดจากจำนวนที่หารด้วย 4 ลงตัวคือ 7 มาบวกกับหารด้วย 6 ลงตัวคือ 5 เป็น 12 และลบออกตัวที่มันซ้ำกันลบออก 2 ตัวเท่ากับ 10 ตัวนั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ คำถามต่อมาครับ จากคำถามนี้นะฮะ เราจะขยับไปคำถามที่ใกล้กับโจทย์ที่สุดนะ ก็คือมีกี่จำนวนที่ หารด้วย 4 ลงตัว แต่ หาร ด้วย 6 ไม่ลงตัว วิธีทำที่ง่ายที่สุดในการทำโจทย์ข้อนี้คือทำเป็นเซตมองมันเป็นเซต แบบนี้หารด้วย 4 ลงตัวอยู่ทางซ้ายหารด้วย 6 ลงตัวอยู่ทางขวาตรงกลางคือหารด้วย 4 และ 6 ลงตัว ใส่ตัวเลขเข้าไปมี 2 หารด้วย 4 ลงตัวมี 7 ไอ้ตรงนี้เอาไป 2 แล้วแสดงว่าตรงนี้คือ 5 หารด้วย 6 ลงตัวมี 5 ตัวนี้ไป 2 เหลือ 3 ถ้าโจทย์ถามแบบนี้ข้อนี้ก็จะตอบ 3 ตัวครับเพราะหารด้วย 4 ลงตัวแต่หารด้วย 6 ไม่ลงตัวโอเคนะครับ ทีนี้ ให้แคปหน้าจอตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเพราะครูจะลบข้างล่างนี้ นะ ให้เวลาแคปหน้าจอระหว่างที่ครูกำลังลากเส้น มาต่อเส้นกันแบบนี้ เรียบร้อยนะแคปแล้วนะ เอาละทีนี้คำถามเพิ่มเติม อยากจะรู้ว่า ตั้งแต่ จำนวน ตั้งแต่ 12 ถึง 30 หาร ด้วย 4 ลงตัวมีเท่าไหร่ หารด้วย 4 ลงตัวมีเท่าไหร่ก็ตอบ 1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ผมนับอะไรเนี่ยเมื่อกี้ 1 2 3 4โอ้โทษทีครับหารด้วย4ลงตัวเมาครับเมื่อกี้เอาใหม่ต้องเปลี่ยนสี หารด้วย4ลงตัวก็คือ12เนี่ย16 1 2 3 4 5โอ้โหเมาเลยครับเมื่อกี้ แสดงว่าหารด้วย4ลงตัวก็คือตอบ5ตัวนั่นเองวิธีทำนะครับ ขั้นที่1โจทย์ต้องการ12ถึง30เราหามาก่อนว่า ตั้งแต่1ถึง30เนี่ยมี4หารลงตัวได้ทั้งหมดกี่ตัว4 7 28มี7ตัวและลบด้วย สิ่งที่เราไม่ต้องการก็คือ11ใช่ไหม1ถึง11ที่4หารลงตัวมีเท่าไหร่เราเอาทิ้งให้หมด4 2 8นั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบ5ตัว ทันไหมครับ เอาละครับ ดังนั้น กลับมาตรงนี้ครับ โจทย์บอกว่า100ถึง600ที่หารด้วย8ลงตัวและหารด้วย12ไม่ลงตัว ตีเส้นเลยแบบนี้ทำเป็นเซตแบบนี้ หาร ด้วย8ลงตัว หารด้วย12ลงตัวและตรงกลางก็คือหารด้วยทั้ง8และ12ลงตัวสิ่งที่โจทย์ถามหาคือถามหา หารด้วย8อย่างเดียวนั่นเอง เอาละเริ่มนะครับ100ถึง600หารด้วย8ลงตัวมีทั้งหมดเท่าไหร่ก็ทำยังไงครับ600ตั้งหารด้วย8ครับ ลบด้วยอะไร100ก็99หารด้วย8แบบนี้เอาตัวข้างบน8 7 56เศษ4 0 8 5 40มี75ตัว ลบด้วยอะไรครับ82เป็น96ลบด้วย12ดังนั้นข้อนี้ตอบ63ตัวหารด้วย8ลงตัวมีทั้งหมด63ตัว เอาละ ต่อมา หารด้วย8และ12ลงตัวก็คืออะไรครนนั่นเองครนของ8และ12ก็คือ24ก็ตั้งเลยครับ600หารด้วย24 24คูณ25 ได้หรือเปล่าเนี่ยเป็น600พอดีใช่แล้ว25 12เป็น300แสดงว่ามี25ตัวลบด้วย99 24 24 4เป็น96ข้อนี้เท่ากับ21ตัวแสดงว่าตัวที่8และ12หารลงตัวมีทั้งหมด21ตัว ดังนั้นหารด้วย8ลงตัวอย่างเดียวก็คือ42ตัวข้อนี้ตอบ42ข้อ2ครับ